สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC แพงเบิดสุขุสุคนเบิดสุหม่องสุบ่อนเด้อเนาะ
นำมาตรงนี้ ไปดิพี่น้อง เบิดสุขุทุกคนเนาะ นี่ก็ออกหา
พาพี่น้องเข้าป่าเข้าดงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ
หาหน่อไม้ไร่
หากินข้ามเขตกันมื้อนี้
บ่เคยมาจักเทื่อ หลงทีบหลงทางก็แม่นอีหลี กับบ่าวหล่อนสองคน เคยมาพากันงมมา สั่งได้
เคยมาบ่ฮู้จักอีก มีแต่ถามทางข้างหน้าอย่างเดียว
ถามทางคนก็บ่ค่อยมี
ภาคบ้านอัน
ดีแต่ว่าเขาเจ้า
คำโนนสูง บ้านหนองตะกบพี้
เจ้าเลยพามา
ว่าห้วยเซิงเซา แก่งไข่ พี่ช้างแท้นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อยากกินแกงหน่อไม้ไร่ก็เลยพากันมาหาหน่อไม้ไร่อยู่ทางนี้ว่าซั่นซะ
อีกอย่างก็มา
มาสิได้ฮู้ไว้ว่าซั่นซะเนาะ สิได้ฮู้ป่าฮู้โคก แต่ยังฮู้บ่คักดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ เบิ่งกอคือยังแห้งๆอยู่เลยพี่น้องเอ้ย กอหน่อไม้ไร่นะ นี่ดิ เขามาหาน่ะ ก็ได้ฮอดอันยานางเลยเนาะ สองอันสามอัน มันก็ออกหลายส่ำนี้แล้ววะนี่นะ สามอันสี่อันพู้น กอน้อยๆ
อันหกอัน
อันผู้เป็นจีนๆกันอยู่ จะพอเห็นอันเดียว
อ้าว เห็นบ่พี่น้อง นี่แหละคือหน่อไม้ไร่ หน่อไม้ไร่บ้านเฮา หน่อไม้แซ่บ
ห้าอันหกอันผู้กอนี่นะพี่น้องเอ้ย
หักโลด เออ
เบิดแล้ว
เด้พี่น้อง กอเดียวได้นี่นะ ได้อันงามเลย นี่พี่น้อง โคตร ไปหาเบิ่งบ่คักยังบ่เห็นได้หน่อไม้ไร่ ต้องเบิ่งคักๆ นี่คืออันอิหยังก็ งามๆ เลย เห็นบ่พี่น้อง สองอัน บ่อยากได้อีกเพิ่น หาว่ามันน้อยพี่น้องเอ้ย โอ้ย เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย คนบ่หาบ่เนาะ จนว่ายาว จนว่าน้ำเบิดเลย นี่ได้
สุดสุดลาบ
ม่วนๆ จวด
ตาสะออน
หน่อไม้ล้วนๆ พี่น้องเอ้ย อันนี้ กอเดียวก็เต็มเลยนะ
มีแต่งามๆ เนาะ
งานฝนคนนี้กัน
คุ้มค่าพี่น้องเอ้ย สมกับมาไกล นี่ก็บ่ไกลให้ได้ดอก เฮาบ่จักทางซื่อ
ๆ หลงทาง
บ่จักทางแต่ว่าพากันมายอมใจบ่
พอดีเลย แกงแซ่บ
มีบ่ยานาง
นี่
ยานางเขาไปหูดในไสวะ เพราะว่าแถวดงนี่ก็มีในนี้
เขาก็เลาะหูดนั่นน่ะ เขาได้ปลาขะแยง
หางเอาโลด ก็ได้มีอยู่สาม มีอยู่สี่ยอด สี่ยอด ห้ายอดพุ้นแหละ นี่
ต้องสอบมันนะ
ระเบิดป่าหน่อไม้ไร่
ครั้งที่
ครั้งทำอิด
แม่นเลยบ่
ไว้
เดี๋ยวจะมารอบหนึ่ง
รอบหนึ่งก็บ่แม่นบ่อนมันอะนะ
เบิ่งว่าก็สิเขียนมันก็
เห็นบ่พี่น้อง ยุงนี่บ่ให้เว้า อยู่ในดงเนาะ ยุงมันก็หลาย เป็นเรื่องปกติ นานๆ สิมีคนเข้ามามันว่า นี่อะไรนี่ เห็นบ่ นี่ อันนี้ก็ดี มาอยู่นำกันนี่ นี่ หึ หึ ตัดภาพมาทางสาวไลเพิ่นบัดนี้
มันตาซาโตเฮ้ย บ่เคาะหัวเนาะ
สับโลด
ปลายมันนั่นแหละ
เออ สับ ซ่างมัน
เสียดาย
นี่เด้ยอดมันนี่ มีตั้งอยู่อันเดียวว่าติ กอบักใหญ่ พี่น้องเอ๋ย นี่เด้ โอ้ มีหลายอันอยู่พี่น้อง มีหลายอันอยู่ นี่เด้ ตัวนี้ก็พ้นอยู่เนาะ
มันม่วนพี่น้อง
นี่ มันหน่อไม้ หน่อไม้กองโลดๆ อยู่ บ่ งอมือนะ
เอามันเบิดก่อนจั่งเบิ่งหน่อไม้นะ มันดูหน่อไม้สับมา บ่ได้ว่า มันออกอะไรแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ ตัวน่ะ
บ่เห็น
ก็เรียกว่าเห็น เหี้ย หมดจื้อได้หน่อไม้ไร่นี่พี่น้องเอ้ย หมดก็หมดงามซะ โอ้ย คนมาใส่หน่อไม้เฮานะ
มาสิ ห่วย
ห่วยอีหยังล่ะบัดนี้ หาหน่อไม้ก็ห่วยแล้วบัด เด้พี่น้อง
แล้ว
หมดงามก็ห้ามพอหมดพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ก็หลาย สะออน
ตาสับเท้าออกไปได้หมดงามลายมันแตกเลยนี่
ทั้งหมดทั้งยุง หามกันสนั่นหวั่นไหวพี่น้องเอ้ย มากันสองคน สุดยอดอะไรมันเนี่ย บ่ฮู้จักป่าหน่อไม้ไร่ก็พากันมาเสย ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง เนาะ
ยอมใจ
ระเบิดป่าหน่อไม้ไร่สองคน ใจบ่เฮา มาสองคน โอ้ย เด้อพี่น้อง สองอันเฮียงกันเลยก็ดี หักเอาเลยได้ เฮาบ่ได้โซ่ได้ ไม้ยอดมันขาวเนาะ เกลี้ยงๆ พี่น้องเอ้ย มาร่อนผสม ไปจังอันเดียวนะ
เดียว
เดียวบ่ ส่วนนี้ค่ะ นี่เป็นไม้ขาวๆ เกลี้ยงๆ เดี๋ยวอันนี้ค่ะ
พี่น้อง
คันคายแล้วเฮา ยุงกัดกับบ่แห้ง มันเป็นแนวโฮม เอาดูแหนงนี่ เอาบ่ หรือคือมันกระดัน โอ้ย บ่เอากระยาม มันกระดัน บ่พี่ มันกระดัน โอ้ย
ตัวนี้เป็นเหี่ยวนะ จะเห็นว่าอันนี้จังอันจะเห็นทางนี้
สอง สองของตัวนี้แหละ แบบนี้นะแซ่บได้พี่น้อง ไอ้ต้ม สุดยอดเลยแหละ
ก็เห็นอีกอันหนึ่งนะ
ใช่
เจ้าบ่เห็นดีตัวนี้
บ่ เป็นสองอันนั่นแหละ
หักมาเบิดเลย
หักหมดเลยทั้งกกทั้งฮากมัน สอบมานำพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่สอบมันเป็นกะต่าได้ ต้องสอบนำ ไปถิ่มใส่ถิ่มใส่เยอะ บ่เว้าได้
อื
แดดส่อง ยังบ่ได้กินข้าวเช้าเลยเฮานะ พากันมาเลย ตื่นออกมา ลูกสาวนึ่งข้าวถ่าอยู่เฮือน
พอแล้วบ่
<laughs> จะมาเห็นหน่อไม้ถงนะ มันเหลือหลายก็ดี บ่ได้สอนะ เห็นบ่พี่น้อง หน่อไม้ขาวนะ ดินมันคือคักเลยเนาะ เป็นลมแล้วเนี่ย
คือหน่อไม้ตายแท้
เห็นบ่ ตาดีได้ เนาะ มาซื้อเลย ซื้อเขาเนี่ย โอ้โห เจ้าเอา คือบ่เอาตัวนี้นะ โอ้ บ่เอาของหักเอาอีกก็ได้วะ เห็นบ่พี่น้อง นี่พี่น้อง อันนี้กำลังผลเนาะ ขาวๆ เลย บ่าวลอนสับ มาต้มสู่ลูกสาวกินกัน เอา คือสับอ่อนแท้ ปัดโถ โถ เอาแต่ปลายมันเลยมองเลย แน่นอนอะเด้ เบิ่ง
มาพี่
เมื่อยเด้พี่น้องเอ้ย มันหก ล้มหก ล้มคาม ล้มคุบล้มคามมาซะ
ล้มลุกคลุกคลาน เนาะ เป็นภาษา
เมื่อยแล้ว
ล้มคุกล้มคลาน
เมื่อยบุป่าบุดงแล้ว เว้าจนบ่ถืก เว้าผิดเว้าถืกเลย จากอันนั้น ตามอันนั้นนี่
ตัวนี้เอาบ่เนี่ย
เอามาโลด
เอาแล้วเนาะนี่เนาะ
เออ คนบ่เอามันจะเหี่ยว พี่น้อง มึงดูกอหนึ่งนะ โอ้ เบิ่งบ่าวลอนหมุนเข้าไว้หน่อยก็ คิดเอาแล้วมันหกมันบ่หก คนบ่ค่อยเข้าไปเนาะ หน่อไม้มันก็เลยซ้ำสิออก เอา ไม้ทับหัวซะเด้อ เห็นบ่พี่น้อง ยอดบักใหญ่ หมดจื้อสามอันเด้ โคตรมันอัน ไว้เฮ็ดคักเนาะ เลือกสับโลด สับตัวใดก่อน หน่อไม้ นี่คือหน่อไม้ไร่พี่น้องเอ้ย อุ้ย อีหยังอะนะ คือเป็นแนวนี้ กระดันบ่ ขุดลงอีกนะ กลัวหมอนี่เฮ้ย บ่ยอมขุดมาอีก เหมือนเนี่ยพี่น้อง บ่าวลอน สับมาแต่ปลาย มันแต่เสียดายเลย
เหลือฟ้า เหลือเพื่อ เอา เหลือผ้าว่าซั่น เหลือเพื่อพี่น้องเอ้ย เหลือกระต่ากระบุงน่ะ จนได้เอากระสอบพุ่นมาใส่นี่
ใส่กระสอบ เอาพี่น้องเอ้ย
หากสิเมือแล้วเฮาหิวข้าวหิวน้ำ มันเสร็จมันสวยแล้ว สิก้อมใส่กระสอบเอา
ใส่กระสอบ
โอ้ มีแต่หน่อไม้ไร่ยั่วๆ เอาไปเฮ็ดแนวใดกิน ไปหมกกินนี่หว่าเนาะ
บ่ได้เอาหมกนะ ต้ม จ้ำแจ่ว แกง
ก็นี่อยากหมกกับแกงเบิดเท่านั้นแหละ โอเคพี่น้องเอ้ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ ส่ำนี้แหละ
อยากหมกก็หมกนำ
ส่ำนี้ก็สิกินแหละพี่น้องเอ้ย ส่ำสิกินแหละ ส่ำนี้ก็เนาะ
ต้มนำ
เฮ็ดหน่อไม้ทงไว้อีกก็ได้ คันว่าจะเฮ็ด
บ่ได้ดอก
เอาไว้พ้อใหม่คลิปหน้า ขอบคุญขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปแล้วเด้อ สำบายดี สำบายดีพี่น้องเอ้ย